ทำกิ่งให้เป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ดินถมลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรากเขาจะแตกตามข้อแบบนี้นะคะทำให้ สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้นะคะแนนนัดเพื่อนๆนะคะ ว่าแนนจะมาปลูกสะระแหน่ให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ว่าปลูกสะระแหน่ยังไงจะได้ต้นสวยๆนะคะ แล้วก็แตกยอดสวยๆค่ะ เพราะว่ามีหลายคนบ่นนะคะ ว่าปลูกหน้าฝนสะระแหน่จะเน่าตายง่ายนะคะ ว่าทำยังไงสะระแหน่ถึงจะแตกยอดนะคะสำหรับการปลูกสะระแหน่นะคะ เพื่อนๆจะต้องหากระถางที่เป็นกระถางทรงเตี้ยนะคะ ซึ่งตอนนี้ในช่วงหน้าฝนแนนก็จะมีผักที่หลากหลายนะคะ ที่ปลูกใน ส่วนของแนนนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นต้นผักของแนนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ปลูกผักให้สวยนะคะ นี่แนนแนะนำเลย ตัวนี้เป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะ น้ำหมักชีวภาพที่แนนใช้หมักด้วย EM นะคะทำให้ดินของแนนเวลาที่เรารดน้ำลงไปนะคะ นอกจากผักเราจะเขียวแล้วยังช่วยให้ดินของเราดีด้วยค่ะเมื่อเรานำมาใช้ซ้ำนะคะ ครั้งที่2 ครั้งที่3 ดินของเราจะนุ่มมากค่ะ อันนี้เป็นน้ำหมัก EM นะคะ ที่แนนเคยหมักกับเพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็จะมีน้ำหมักขี้วัวนะคะ ที่แนนใช้อยู่นะคะ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในสวนนะคะ นี่สีแดงมากนะคะ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือแนนเรียกว่า PSB นะคะ เป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสงค่ะ ใช้ทั้งรดราดนะคะ แล้วก็สามารถฉีดพ่นทางใบได้นะคะ นี่ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากรู้ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เข้ามาศึกษาได้ที่เพจ Jidapa Garden นะคะ แนนยินดีให้คำแนะนำค่ะ ตัวนี้นะคะ แนนใช้2ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ตัวที่แนนได้ลงกระถางไว้แล้วนะคะ เป็น สะระแหน่นะคะ ที่แนนปลูกลงดินค่ะสะระแหน่แนนปลูก2แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักไฮโดรโปนิกนะคะ แล้วก็ผักที่ปลูกลงในดินนะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ แล้วก็ขั้นตอนการเตรียมดินกันค่ะ ถ้าเป็นผักที่กินใบนะคะ แนนแนะนำเลยว่าใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวจะดีนะคะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยขี้วัวอบแห้งนะคะ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยขี้วัวที่จะเอามาใช้จะต้องแห้งนะคะท่านเพื่อนซื้อมาจะตากให้แห้งก่อนก็ได้ค่ะ นี่เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ แล้วก็ดินนะคะ มีหลายคนนะคะที่ถามแนนว่าซื้อดินถุงมาแล้วปลูกเลยได้ไหมแนนแนะนำว่าปลูกได้ แต่เพื่อนๆจะต้องนำมาปรุงดินก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาดินมาปลูกเลยจะทำให้ดินแน่นและทำให้ผักของเราในกระถางไม่งามนะคะ เพราะว่าโดนจำกัดในเรื่องของการหาอาหารของรากพืชนะคะ ดินตัวแรกค่ะที่แนนจะแนะนำนะคะ ดินเกษตรนะคะ ยี่ห้อดินเกษตรค่ะ ดินตัวนี้เป็นดินขุยมะพร้าวมูลวัวนะคะ แล้วก็ ผสมขุยมะพร้าวเยอะมากเลยนะคะ ลักษณะดินจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดังนั้นถ้าเราปลูกแบบนี้นะคะ ดินเขาจะเค็มเกินไปแล้วทำให้ผักของเราไม่สวยนะคะ เดี๋ยวแนนจะเทให้ดูค่ะ ตัวนี้นะคะ อีกตัวนะคะที่แนนจะแนะนำเลย ตัวนี้นะคะเป็นดินหมักใบก้ามปูนะคะ ส่วนใหญ่แล้วดินหมักใบก้ามปูเขาจะมีลักษณะเป็นดินเหนียวปนดินร่วนนะคะ เหนียวมากนั้นถ้าเราเอาดินแบบนี้มาใช้กระถางของเราจะหนักมากแล้วดินก็จะหนักมากค่ะ เพื่อให้การ ระบายน้ำได้ดีนะคะ แนนก็จะใช้ดิน หมักใบก้ามปูผสมกับดิน แกลบนะคะ ก็คือใช้ตัวนี้แค่ครึ่งส่วนค่ะ แล้วก็ใช้ดินแกลบ1ส่วนค่ะ อันนี้คือลักษณะของดินก้ามปูนะคะ ยังมีใบไม้ยังหลงเหลืออยู่นะคะ เวลาที่เราหมักรอบแรกเขาจะยังไม่ค่อยย่อยสลายค่ะ แต่เมื่อปลูกครั้งที่2นะคะ รอบที่2ที่เราเอาดินเก่ามาผสมนะคะ ดินเขาจะสวยมากเลยค่ะ แล้วก็จะย่อยสลายหมดเลยนะคะ เนื่องจากแนนลดด้วยน้ำหมักนะคะ ชีวภาพก็จะทำให้ อินทรีย์สารที่อยู่ในดินละลายออกมานะคะ ดินที่นำไปปลูกก็เลยทำให้ผักของแนนเขียวแล้วงามค่ะ อีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นปุ๋ยคอกนะคะ ที่อบแล้วนะคะ ปุ๋ยขี้วัวค่ะ แนนจะใส่ลงไปอีกครึ่งส่วนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปแค่ส่วนเดียวนะคะ ไม่ถึงครึ่งใส่ลงไปแค่นี้พอค่ะ เมื่อใส่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาต้นกล้าที่เราชำไว้ในถุงแบบนี้นะคะ เลี้ยงในกระถางค่ะสำหรับการที่อยากให้ต้นกล้า ของเรานะคะ หรือว่ากิ่งของ สะระแหน่แตกยอดสวยนะคะ เราจะต้องตัดยอดไว้แบบนี้ค่ะเดี๋ยวแนนถ้าสูงแบบนี้แล้วแนนจะต้องรีบขยายต่อนะคะ ว่าถ้าเขาสูงยาวเกินไปนะคะ เขาก็จะเริ่มเลื้อยนะคะ เลื้อยแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เขาจะเลื้อยออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะแก่นะคะ ดึงออกมาจากถุงเลยค่ะ ถุงชำของเราแนนก็ ผสมปรุงด้วยแกลบนะคะ ตัวนี้ค่ะ รากเขาเยอะเราสามารถเอารากออกได้นะคะ เพราะว่า มันจะยาวเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วางลงเลยค่ะ สำหรับอีกต้นนะคะก็ง่ายๆเลย คว่ำลงนะคะ แล้วก็ดึงถุงออกค่ะ รากเขาถึงก้นถุงแล้วเราต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าอยากให้สะระแหน่สวยนะคะ เมื่อเขาเต็มรากเขาเต็ม กระถางแล้วเราก็เปลี่ยนกระถางใหม่ทุกรอบนะคะ เปลี่ยนดินให้เขาด้วยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ แล้วก็วางลงไปเลย การวางแบบนี้นะคะ เวลาที่เราใส่ดินนะคะ ให้เพื่อนๆพยายามทำให้ ก้านหรือว่ากิ่งของเขาแตกออกเป็นรัศมีแบบนี้นะคะ เราก็จะถมดินลงไปค่ะ เวลาที่ดินลงไปนะคะ ก็จะทำให้เขาแตกกิ่งนะคะ สวยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำรากดึงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาดินทับไว้เลยค่ะ ทำกิ่งให้เป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ดินถมลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรากเขาจะแตกตามข้อแบบนี้นะคะ ทำให้ ต้น สะระแหน่ของเราแตกพุ่มสวยนะคะ ลงไปเลยค่ะ ถมลงไปนะคะ ให้เหลือเฉพาะส่วนของยอดนะคะ ที่โผล่ขึ้นมาจากดินค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ให้เป็นแบบรัศมีนะคะ เดี๋ยวยอดที่อยู่ตรงกลางเขาก็จะแตกขึ้นมานะคะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะคะ แนนก็จะรดด้วยน้ำหมักชีวภาพค่ะ ในบัวรดน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะ มีน้ำจุอยู่ 5 ลิตรนะคะ 5-6 ลิตรได้ค่ะ แนนก็จะเติมลงไปเลยนะคะ นี่เป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะ ที่ทำเองค่ะ ใส่ลงไปประมาณ 200 ml นะคะ ลดได้ค่ะ แล้วก็แบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะคะ แบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ประมาณ 200 เหมือนกันค่ะ ถ้ารสราดนี่แนนใช้เข้มข้นได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เคยใช้นี่ลองเจือจางก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ลดลงไปเลยค่ะ ไงกันบ้างคะสำหรับการปลูกสะระแหน่ง่ายๆนะคะ ปลูกยังไงให้สะระแหน่แตกพุ่มสวยแบบนี้นะคะ แนนก็ทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ การปลูกผักในกระถางสิ่งที่สำคัญเลยก็คือการปรุงดินก่อนปลูกนะคะ เพราะว่าถ้าเราลงปลูกดินในกระถางลงไปแล้วนะคะ ต่อให้เรารดน้ำหรือว่าให้ปุ๋ยยังไงเขาจะไม่งามนะคะ ถ้าดินที่ปลูกไม่เหมาะต่อการเจริญของเขานะคะ แล้วก็ถ้าเราปลูกไประยะหนึ่งแล้วนะคะ เรารู้สึกว่า รากของเขาจะเดินจนเต็มกระถางแล้วเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ ก็คือดึงออกเลยค่ะ แล้วก็หากระถางที่ใหญ่กว่านะคะ หรือว่าอาจจะแบ่งแยกเอากิ่งของสะระแหน่นะคะ มาปลูกใหม่ได้ค่ะ ตัวนี้สะระแหน่ของแนนเริ่มยาวแล้ว เดี๋ยววันหลังแนนจะมาตัดยอดเพื่อชำในน้ำให้เพื่อนๆดูนะคะ ชำในน้ำเสร็จแล้วเมื่อเกิดรากแล้วจะเอามาปลูกลงในดินก็ง่ายค่ะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าทำไมแนนถึงได้ชำสะระแหน่ในถุงดำสวยนะคะ เพราะว่าแนนทำให้งอกก่อนถึงเอามาลงในถุงดำนะคะ แล้วก็ปลูกในกระถางแบบนี้สำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่ชอบการปลูกผักลงในดินนะคะลดด้วยน้ำหมักชีวภาพแล้วก็แบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะคะ เขาก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะ เขียวด้วยนะคะ เราไม่ต้องให้ปุ๋ยตัวอื่นเลยให้แค่แบคทีเรียสังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำหมักชีวภาพ ต้นสะระแหน่ของเราก็จะสวยงามเหมือนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ แนนปลูกแค่2กอเองนะคะ ยังเต็มกระถางสวยๆเลยค่ะนะคะ ถ้าชอบการปลูกผักของแนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกผักไฮโดรโปนิก ปลูกเคลหรือว่าผักสวนครัวนะคะ ที่ทำได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะอยู่บนคอนโดนะคะ มีพื้นที่จำกัด พื้นที่น้อยๆด้านบ้านเหมือนแนนนะคะ ก็สามารถปลูกได้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของแนนจนจบคลิปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ